สวัสดีครับพี่น้องผู้ไทยครับมื้อนี้โตโต้สโนแย้มครับ ต้มถั่วเขียวครับ เป็นเมนูกินตอนแลงครับมื้อนี้มีห้าสัตว์ตัดชีวิตครับมีกินเนื้อครับต้องกินถั่วเขียวครับนี่ครับ แช่ไว้ประมาณสามชั่วโมงแล้วครับ แช่ไว้สามชั่วโมงแล้วก็ต้มครับใส่เกลือเล็กน้อยครับ ตอนนี้ถั่วเขียวกำลังน้ำกำลังเดือดครับ ภาษาผู้ไทยของว่าน้ำกำลังฟดนะครับพี่น้องนี่ครับถั่วเขียว ภาษาผู้ไทยของถั่วเขียวนะครับมะถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวอืมครับ อันนี้แหละเขาไปยึดถั่วเงาะนะพี่น้องอืมตอนนี้กำลังต้มครับนี่ครับเข้าพรรษาเขาก็เลยมีดื่มสุราเขาก็เลยมีมีห้าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเขากินโถนะครับกินมะโถเป็นมังสวิรัติโถนี่พี่น้องเอ้ยได้บุญน้ำเดียวได้บุญน้ำเดียวกำลังฟดภาษาภูไทยของว่ากำลังฟดพี่น้องฟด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 กำลังเดือดกำลังฟดพี่น้องโอ้ยนี่แหละกินกันนี้เนี้ยครับซื้อเอาซื้อน้ำตาลน้อยนึงแล้วก็กินได้นะครับ หรือว่าไม่ซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนต้มเนี่ยผมซื้อเกลือไปแล้วนะครับซื้อเกลือหรือว่าซอลนะครับซอลเค็มแต่ดียะนี่ครับอันนี้เป็นการต้มมะถั่วเขียวครับมะถั่วเขียวกับซื้อมาจากเซเว่นครับซื้อมาจากเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นตอนแรกแช่น้อยเดียวครับ แต่พอผ่านไปสามชั่วโมงมันเต็มถ้วยเลยครับ แช่ประมาณสองกรัมนะครับ ตอนแช่ครับ แต่ตอนต้มเนี่ยอู้นะครับ ได้ถั่วเขียวพองขึ้นมาครับพี่น้องครับนี่แหละครับ เป็นเมนูที่เขาบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับอืมครับพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องผู้ไทยครับ พี่น้องทั่วโลกทุกภาษาทุกชาติพันธุ์ครับครับ เมื่อเช้านี่กินจับเป้งไปแล้วครับ เมื่อเช้ากินจับเป้งไปตอนนี้ก็กินกำลังต้มถั่วเขียวครับกำลังเดือดกำลังฟดนะครับถั่วเขียวครับถั่วเขียว ภาษาผู้ไทยของมะโถนะครับมะโถเขียว ต้มพี่น้องอืมตอนแรกนึกว่านึกว่ามันละน้อยๆครับ พอแช่น้ำแล้วก็หู้หลายครับทีนี้อืมนะมาเด้อมาเด้อครับมื้อนี้กินแบบมังสวิรัติต้มถั่วเขียว ต้มถั่วเขียวหรือต้มถั่วเขียวภาษาภาษาลาวภาษาอีสานนี่เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวสิกินเพียเด้อพี่น้องเด้อครับซ้ำนี่ครับ สวัสดีครับ